ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับพระนางพญานะคะ หรือพระรุ่นอื่นๆก็ได้นะคะ ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ก็ตลับใบนี้นะคะ เป็นตลับใบเล็กๆนะคะ เป็นสทรงสามเหลี่ยมเล็กๆ แต่ว่าไม่ธรรมดานะคะ เอ้ยก็ใบนี้นะคะมีตอกตรงนี้เลยนะคะ ชื่อร้านนะคะ เจี๊ยบหมงนะคะ แล้วก็มีตอกทอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ แล้วก็มียกซุ้มทั้งบนและก็ล่างเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมกันดีกว่า ซุ้มด้านบนนะคะ ก็ซุ้มเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนักนะคะ เพราะว่าตลับเนี่ยใบเล็กๆเนาะ แล้วก็การแกะลายทางขอบข้างนะคะ ขอบข้างต่างๆนะคะ ยกซุ้มด้านล่างนี้ จัดเต็ม detail คือใบเล็กนะ แต่ detail แน่นเด้อ ให้น้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ชืบด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งนี่เลยค่ะ แล้วก็ขอบข้างนะคะของตลับนะคะ ก็คือเรียบเนียนปิดสนิทเนียนจริงๆ เวลาลูบก็เนียนนะคะ แล้วก็แกะลายเนี่ยลายกระหนกเนี่ยเป็นเส้นเล็กๆๆๆๆแบบนี้นะคะ ลายก็เป็นเส้นเล็กๆนะคะ สวยงาม คือเนียนจริงอะ่ะเฮ้ยแล้วงานงานเขาละเอียดดีนะคะ ปิดตึบๆแน่นอน แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นลายเดียวกันนะคะ แล้วก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ สำหรับใบนี้ นี่ นี่ค่ะ ปิดสนิทเช่นกัน แล้วก็ดูห่วงนะคะ ดูที่ห่วง ห่วงก็คือยังอยู่ในสภาพดีอยู่เลยนะคะ คือไม่ได้มีลายแบบรอยที่ว่ารอยฉกรรจ์ เรียกว่ารอยฉกรรจ์ <laughs> รอยลึกอะไรนะคะ เวลาบิดนะคะ นี่ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ แล้วก็ด้านหลัง คือส่วนส่วนตัวเนี่ยก็ชอบลายด้านหลังนะคะ เพราะไม่ค่อยเห็นลายอย่างนี้เนาะ ที่ว่าจะมีแบบ มันเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นลายแบบดอกไม้ด้วยนะคะ สลับกับลายแบบกระหนก เป็นเหมือนแบบลายดอกไม้ เออ เหมือนเป็นดอกไม้ที่เป็นลายหลายดอก นี่ตามจินตนาการของคินฐิติเลยอะค่ะ ถ้าท่านไหนจินตนาการแบบไหนก็คอมเมนต์ได้นะคะ หรือว่ามีชื่อลายของลายนี้นะคะ ก็บอกกันได้นะ นี่ค่ะ สวยงามมาก คือเขาแกะลายแบบลายเล็กๆเนียนๆนะคะ แล้วทองเขาดีด้วยนะคะ ก็เลยมันมีความสวยงามมีเสน่ห์ของตลับนะคะ แล้วนี่นะคะ ด้านใต้นะคะ สภาพก็ยังดีอยู่เลยนะคะ คือสลักก็ยังอยู่ครบนะคะ ปิดเปิดได้ตามปกตินะคะ ดูลายด้านหลังแบบ ไกลๆนะคะ สวยงามอ่ะ คือมันมีเป็นลายที่ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ก็เลยจะชอบจะสวยงามอะไรประมาณนี้นะคะ ใบนี้นะคะก็จะหนักอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสองหก กรัมนะคะ คือใบเล็กแบบนี้ แต่ว่าหนัก สิบ กว่ากรัมก็คือเรียกว่างานดีเลยนะคะ งานดีน้ำหนักแบบชอบ ชอบเวลาตลับหนักๆนะคะ เรามาดูขนาดกันดีกว่านะคะ ขนาดของใบนี้นะคะ หน้าจอถ้าความสูงนะคะ จะอยู่ที่ ชึบเดี๋ยวก่อนนะคะ ความสูงจะอยู่สองเซนนะคะ ส่วนความกว้างนะคะ ความกว้างตรงกลางของใบนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เซนนะคะ ส่วนความกว้างที่ฐานนะคะ ของหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่ง จุด เอ่อ หนึ่งจุดห้า เซนนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นใบเล็กๆ แต่ว่า detail แน่นนะคะ แล้วก็เป็นงานของร้านเจี๊ยบหมงด้วย แล้วมีตอกทอง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ท่านไหนนะคะ มีพระนางพญาหรือว่าพระรุ่นอื่นๆที่ขนาดใกล้เคียงนะคะ ที่ใส่ได้นะคะ เรียกได้ว่าเชียร์เลยนะคะ เพราะนานทีเนี่ย เวลาหลายท่านชอบถามนะคะ ว่าตลับมีตอกร้านไหมบางทีตลับบางตลับก็ไม่ได้ตอกร้านนะคะ แต่งานดีเหมือนกันเนาะแต่ว่าใบนี้เนี่ยมีตอกร้านแล้วก็ตอกเปอร์เซ็นต์ทองให้เลยให้อุ่นใจนะคะ ก็อยากถ้าท่านไหนสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองของสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทางตลับทองกรอบทองมือหนึ่งนะคะ ก็ทักไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก นะคะ หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิตินะคะ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ค่ะ ร้านนะคะจะอยู่ชั้นสามห้างพาณิชย์งามวงศ์วานติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ